ยังอยู่กับโหวตห้าร้อยโหวตหนึ่งร้อย
เมื่อวาน
ไอ้จะหารห้าร้อยหรือหารหนึ่งร้อยอืม
เมื่อวานมีปรากฏการณ์น่ารักน่ารัก
เรียกว่าน่ารักเหรอ
น่ารักสิ
อืม
ปรากฏการณ์โดดเดี่ยวผู้น่ารัก
เออไม่น่าเชื่อเนอะมามีจุดนี้ด้วยอ่ะ
เคยดูหนังยังจำหนังโฮมอโลนได้ไหม
จำได้
เด็กตัวน้อยๆถูกทิ้งไว้ที่บ้านถูกทิ้งไว้ที่บ้านเพียงคนเดียว
เออแต่ตอนนี้เป็นหนุ่มแล้ว อืม อืม
โจรจะขึ้นบ้าน
ค่ะ
ปรากฏว่า หนูน้อยผู้ถูกทิ้งไว้แต่เพียงผู้เดียว
เออ
โดดเดี่ยวโดเด
เออ
น่ารักด้วยสามารถเล่นงานโจรที่จะขึ้นบ้านสังงอมพระรามเลย
ค่ะ อืม
น่ารักมากชื่อหนังเรื่องนั้น
โดดเดี่ยวผู้น่ารักเหรอ
ยังเป็นสับแสงยังเป็นวาทกรรมที่ถูกหยิบฉวยไปใช้เป็นระยะระยะ
ยืมมาใช้หน่อยนะขอยืมมาใช้หน่อย
เนี่ยผมจะเอาโดดเดี่ยวผู้น่ารักเนี่ยไปใช้กับคุณไพบูลย์นิติตะวันรองหัวหน้าพรรค
พลังประชารัฐ
พลังประชารัฐ
เออเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงได้เป็นโดดเดี่ยวผู้น่ารักอ่ะ
เอากันอย่างนี้ครับ คือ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 อย่างนี้คืออย่างนี้เราทราบใช่ไหมครับว่า เมื่อคืน
ค่ะ
พรรคร่วมรัฐบาล ผนึกกำลังกับสว
ค่ะ
โหวตหักหลักการที่ตัวเองรับหลักการไปในวาระที่หนึ่ง
ค่ะ จากเดิมหารหนึ่งร้อย
หรือฟื้นระบบจัดสรรปันส่วนผสมหรือฟื้นระบบสสพึงจะมี
อืม
แล้วก็ผลักดันสูตรหารด้วยห้าร้อยแทนหนึ่งร้อยในการคำนวณสสปฏิริษี
สำเร็จ ชนะไปเรียบร้อย
แต่ว่ามันหักหลักการที่ตัวเองรับหลักการไปในครั้งพิจารณาวาระที่หนึ่งนะ
มันหักหลักการใช่แต่มันชนะค่ะอืม
โอเค ปรากฏว่าในซีกรัฐบาลมีหนึ่งเดียวโดยเดโดเด
เขายังคงหลักการใช่ไหม
ที่ ออกมายืนซดหมัดปะฉะดะยืนหยัดมันต้องหารร้อย
เออ
มันต้องหารร้อย
นั่นคือ
ไพบูลย์นิติตะวัน
โดดเดี่ยวผู้น่ารักที่คุณดนัยมอบตำแหน่งนี้ให้อืม
อ่ะเชิญ
แล้วยังไงอ่ะคุณไพบูลย์ไปกันที่คุณไพบูลย์นิติตะวันนะคะรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐกันค่ะ
คลิป
เดี๋ยวรอสาย
คลิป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 
อ่ะเดี๋ยวดูคลิปเชิญค่ะ
คลิปคลิป เปิดคลิปเลยฮะ
แต่
มายังคะ
ในเมื่อท่านไปเสนอ กลายเป็นว่า ประชาชนเขาเลือกสส บัญชีรายชื่อพรรคนั้นหย่อนบัตรนะครับ ใช้บัตรเลือกตั้งใบที่สองเนี่ย เสร็จแล้วท่านกลับเอาคะแนนนั้น ไปหารค่าเฉลี่ยห้าร้อยก็คือสสระบบแบ่งเขตสี่ร้อยคนบวกสสบัญชีรายชื่อหนึ่งร้อยคน แล้วมาหาดูว่าสสเพิ่งมี แล้วใครได้เขตก็ไม่ได้บัญชีรายชื่อถ้าได้เขตเยอะนะก็กลายเป็นว่าถ้าท่านประชาชนเลือกสสบัญชีรายชื่อมาเนี่ย สมมติว่าเขาให้คะแนนเสียงมาหนึ่งล้านเสียง ก็ปรากฏว่าถ้าเกิดได้เขตเกินก็เลยไม่ได้บัญชีรายชื่อมันเป็นไปตามเจตนารมณ์ของประชาชนผู้ที่เขาจะหย่อนบัตรเลือกตั้งตรงไหนครับ
โอ
สรุป้นะ
ชัดเจนนะ
ไพบูลย์นิติตะวันรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ
ค่ะ
แหกโค้ง
<laughs>
สวนมติกลุ่มมติพรรค
ค่ะ ยืนหยัด
ยืนยันยืนหยัดสสพึงจะมีใช้ไม่ได้
ต้อง ต้องหารหนึ่งร้อยเท่านั้น
และต้องหารด้วยหนึ่งร้อยเท่านั้น
ใช่ นี่คือคุณไพบูลย์
ในบัดดลในโซเชียลมีเดียสรรเสริญเยินยออย่างมากมายมหาศาล
อืม
ตัวอย่างเช่น
อ่า
ตัวอย่างเช่น ทวิตเตอร์ของดรอดังคอกี้
เออ ดรอดังคอกกี้
แดงแดงคอกี้
เออ
แดงคอกี้
ค่ะ
โพสต์ในทวิตเตอร์เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ Twitter ค่ะ เป็น Twitter ค่ะ อันนี้เป็น
ว่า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 
Twitter บอกว่าตรูเห็นด้วยกับไพบูลย์ตรูจะผิดไหม แล้วก็มี ห้าห้าห้า ยาวเหยียดเลย แล้วปิดท้ายมีแฮชแท็กว่าประชุมสภา
เอาละครับเราจะต่อสายไปที่
เออ คุณไพบูลย์นิติตะวันค่ะ รองหัวหน้าพรรคพปชรตอนนี้เป็นโดดเดี่ยวผู้น่ารักหรือไม่อย่างไรนะคะ สวัสดีค่ะ คุณไพบูลย์คะ
สวัสดีครับคุณไพบูลย์
ครับสวัสดีฮะคุณอมรรัตน์คุณดนัยแล้วก็ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับคุณไพบูลย์ถ้าผมจะตั้งฉายาคุณไพบูลย์ว่าโดดเดี่ยวผู้น่ารักนี่จะโกรธไหมเนี่ย
โอ้ <laughs> ก็ดีครับสุดแล้วแต่ครับ
สุดแล้วแต่อ่ะ
ถามกันสักนิดนึงสิครับตกลงมีคุณไพบูลย์คนเดียวในพลังประชารัฐใช่ไหมครับที่ที่ที่แหกโค้งนะฮะ
อืมต้องเรียนว่าไม่ใช่แหกโค้งอ่ะ คือเป็น ในเรื่องของการพิจารณากฎหมายครั้งนี้ฮะ
ครับ
ทางพรรคถือว่าให้ให้สส ได้ ใช้ดุลพินิจของแต่ละท่านไปเลยนะฮะ
ฮะ
สุดแล้วแต่นะครับทีนี้ในส่วนผมเนี่ย ของเพื่อนสมาชิกเป็นยังไงก็สุดแล้วแต่แต่แต่ละท่านไปซึ่งทั้งหมดอาจจะส่วนใหญ่หรือทั้งหมดก็สุดแล้วแต่นะฮะ
ครับ อืม อืม ครับ
ก็ไปห้าร้อยอะไรก็แล้วไปนะฮะแต่ว่าในส่วนผมเนี่ย
ครับ
ผมไม่ใช่เป็นเรื่องของการ ผมไม่ได้เอามิติของการเมืองมาเป็นการดูนะฮะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ดูว่าผมจะจะแสดงความคิดอย่างไรผมเป็นแต่มิติกฎหมายเพียวๆเลยนะครับ
อืมอ๋อมิติกฎหมาย
โอเคเข้าใจเข้าใจ
ไม่ใช่ว่าไม่ใช่
ครับ
ว่าดูว่า
ครับ
พรรคใดได้เปรียบเสียเปรียบใครจะแลนสไลด์ไม่แลนสไลด์เราจะได้ชนะเลือกตั้ง
โอเค ครับ
หรือแพ้เลือกตั้งอะไรยังไงแบบไหนไม่ไม่ได้เกี่ยวทั้งนั้นนะฮะ
ครับ ครับ ครับครับครับ
นะฮะแต่ว่าเป็นเรื่องของมิติกฎหมายเท่านั้นเองนะฮะ
ครับ โอเคครับครับ
ซึ่ง ครับ
หน้าฉากหน้าฉาก ย้ำว่าหน้าฉากคล้ายกับว่าพลังประชารัฐให้สสฟรีโหวต แต่ข้างหลังเขาก็พูดกันสนั่นหวั่นไหวข้างหลังพูดกันสนั่นหวั่นไหวว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ของพรรคนั้นกระซิบให้โหวตให้กับสูตรห้าร้อยไม่ใช่เหรอครับ
คือในพรรคการพูดคุยก็ต้องพูดกันอยู่ตลอดอยู่แล้วนะนะเอ่อนะการพูดคุยกันภายในพรรคนะฮะดังนั้นเป็นเรื่องผมว่าไม่ได้มีอะไรแปลกนะฮะในเรื่องนี้นะครับ
อืม ไปแหกโค้งเพื่อนไปแหกโค้งเพื่อนอย่างนี้พรรคเขาไม่ว่าเอาเหรอ
เป็นเพียงแค่ แค่แค่
เออ
ไม่หนึ่งไม่ได้เป็นการแหกโค้งนะฮะ
ผมเรียนก่อนนะเป็นการที่เนื่องจากพรรคเปิดให้แล้วแต่ใครจะเห็นยังไงก็ว่ากันไปนะฮะ
ครับ
อืม
ในส่วนผมผมตั้งแต่ไหนแต่ไรฮะผมเป็นคนยืนหยัดอยู่ในเรื่องของกฎหมายเรื่องของหลักการดังนั้น
ครับ โอเค ครับ ครับ
เรื่องเรื่องนี้มันขัดรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบเอ็ด วรรคแรกนะฮะ
ครับ
ดังนั้นก่อนหน้านั้นผมก็เคยไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญเรื่องกรณีพรบคำสั่งเรียกมาแล้วอ่ะนะฮะ
ครับ
เออถ้าขัดรัฐธรรมนูญผมก็ต้องเป็นหน้าที่ผมก็ต้องดูแลในส่วนนี้ผมไม่ทำอะไรที่มันขัดรัฐธรรมนูญนะฮะ
ครับ ครับ
นะฮะนี่เป็นความเห็นผมนะฮะในด้านกฎหมาย
ครับ ครับ
ดังนั้นเรื่องร้อยหรือห้าร้อยในมิติผมเป็นมิติกฎหมายเพียวๆ
โอเค
อ๋อ
นะครับ
ไปไปมามาเมื่อคืน พลังประชารัฐจะมีคุณไพบูลย์คนเดียวหรือเปล่าที่โหวตให้กับสูตรหนึ่งร้อยนะครับ
เท่าที่ดู
อ๋อไม่ทราบครับผมผมไม่ไม่ไม่ทราบฮะเดี๋ยวเดี๋ยวก็คงทราบครับเพราะว่าเดี๋ยวก็คงมีเอารายชื่อออกมานะฮะ
อืม เดี๋ยวตอนเปิดรายชื่อโหวตนี่จะรู้ทีหนึ่ง
นะ ผมเป็นนั่นกรรมาธิการเสียงข้างมากนะฮะที่แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมนะฮะผมโหวตนี่มันไม่ได้ผิดอะไรเลยเพราะว่าผมโหวตตามกกตนะฮะ
ห้า
เพราะว่าร้อยสูตรร้อยนี่กกตซึ่งเป็นองค์กรอิสระเป็นผู้เสนอเข้ามานะ
อืมร่างสูตร
ครับ
แล้วเสนอผ่านครม.นะฮะครม.ผ่านกฤษฎีกามา
กกต
ร้อยนี่ยืนยันว่าถูกต้องตามรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบเอ็ด โดยตรงนะฮะ
อืม
ครับ
ดังนั้นผมเป็นนักกฎหมายนะผมคือถ้าจะไปเอาห้าร้อยก็ต้องไปแก้รัฐธรรมนูญมาใหม่นะฮะ
ครับ
ค่ะ
อืม
แล้วไอ้การที่อภิปรายหลายอย่างมันเป็นการอภิปรายในชั้นแก้รัฐธรรมนูญแล้วอ่ะว่าอันนั้นดีกว่าไม่ดีกว่าเพราะว่าการพิจารณากฎหมายโลกดีอย่างเดียวคือว่าอันไหนเป็นไปตามรัฐธรรมนูญ
ครับ ครับ
นะฮะ
อืม
ที่มาตรา เก้าสิบเอ็ด วรรคแรกนะฮะต้องย้ำนะว่า
ครับ
รัฐธรรมนูญ เก้าสิบเอ็ด วรรคแรกไม่ได้ให้อำนาจในพรบจะไปแก้ ไปไปร่าง การคำนวณสสบัญชีรายชื่อได้ตามตามแล้วแต่สภานะฮะ
ครับ ครับ
แต่ว่าให้ให้เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญชัดเจนอยู่ในวรรคแรก
ครับ ครับ
แต่ว่าในร่างในสภาได้นั้นเป็นเรื่องอื่นนะฮะไม่ใช่เรื่องการคำนวณสสบัญชีรายชื่อ
ครับ ครับ ครับ
นะครับ
ค่ะ
ด้วยความเคารพครับ ปฏิบัติการ หักหลักการเดิมของตัวเองนะฮะที่เคยประกาศไว้ มันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวันซืนนะฮะ มันเกิดขึ้นได้ไง
อืม
อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้
ทำไมอยู่มันพลิกขนาดนี้ช่วงข้ามคืน
เกิดการพลิกขนาดนี้
อืม
เมื่อวันซืน
ผมผมไม่ทราบเพราะผมไม่ได้ไปหักหลักการผมอะ
อืม
นะ
อืม
ผมยืนยืนอยู่ในหลักการผมตลอด
ค่ะ
ผมเป็นคนที่ยึดมั่นในหลักการยืนอยู่ในหลัก
ค่ะ
อืม
การผมนะครับ
ค่ะ
อืม
คุณ
ดังนั้นหลักการเรื่องกฎหมายนะครับนะฮะ
ค่ะ
ดังนั้นในในหลักการที่เรายึดอยู่ส่วนใครจะยังไงแบบไหนผมไม่ทราบอะ
ค่ะ คุณไพบูลย์
ถึงทราบผมก็ไม่อยากทราบ
อ๋อ ไม่อยากทราบด้วย
ไม่อยากจะไปรู้
งั้นคุณไพบูลย์
ไม่อยากรู้อ่า
ไม่อยากจะไปยุ่งไม่อยากจะไปรุ่งยุ่งเพราะว่าการไปพิจารณากันในมุมการเมืองผมก็ไม่ไปว่าใครนะ
มองค่ะ มอง อ๋อ
อืม
ใครจะยังไงก็สุดแล้ว
อืม
สุดแล้วแต่
แต่ถ้าเอามิติการเมืองมาพูดนะฮะ
อืม
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเอามิติการทางกฎหมายแล้วมันก็จะต้องเป็นอย่างแนวทางที่ผมได้แสดงออกไปนั่นแหละนะครับ
ค่ะ คุณไพบูลย์อย่างนี้ในมิติกฎหมายมองข้ามช็อตต่อไปมันจะยุ่งวุ่นวายขนาดไหนเนี่ยพอมันมาหารห้าร้อยเพราะหลายคนก็เริ่มสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นตามมาแล้ว
มันถ้ายึดกฎหมายมันไม่ยุ่งละมันก็มีกลไกตรวจสอบว่ามันชอบด้วยรัฐธรรมนูญหรือไม่อยู่แล้ว นะ
อืม
ในชั้นนี้ก็มีสองชั้นนะฮะชั้นแรกก็คือหลังจากสภาผ่านแล้วก็ต้องส่งไปตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยสามสิบสองส่งไปให้กกต
ค่ะ ค่ะ
กกตต้องไปพิจารณาว่าขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่นะฮะ
อืม
แล้วก็เสนอความเห็นกลับมายังยังสภาอีกครั้งหนึ่งนะถ้ากกตเห็นว่ามันจะต้องเป็นร้อยนะเพราะเป็นไปตามที่เสนอไปนะฮะเพราะว่าดูแล้ว
อืม ค่ะ
อย่างนั้นแหละก็เป็นไปตามรัฐธรรมนูญแต่ถ้าห้าร้อยนี่ขัดรัฐธรรมนูญก็จะเสนอความเห็นมาที่สภา
ค่ะ
สภาก็ต้องมาประชุมกันอีกครั้งนะฮะเพื่อพิจารณาดูว่า
ค่ะ จะทบทวนไหมเหรอคะ
จะเอายังไงจากความเห็นของกกต แต่ถ้ายังยืนยืนแก้เป็นร้อยนะฮะ
อืม
แก้เป็นร้อยไปนะฮะหรือแก้เป็นห้าร้อยอะไรก็ตามเสร็จแล้วก็จบในชั้นรัฐสภาเนี่ยนะฮะ ก็ก็จะต้องทิ้งไว้ห้าวันนะฮะ
ค่ะ
จะต้องสสก็คงสสสวก็เข้าชื่อกันยื่นไปศาลรัฐธรรมนูญเพื่อตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบแปดนะฮะดังนั้นมีสองชั้นนะในการจะตรวจสอบความชอบด้วยรัฐธรรมนูญมีสองชั้นแล้วยังมี
อ๋อมีสองชั้นอืม
อืม
สองชั้นแล้วเที่ยวนี้เราคงต้องใช้ครบทั้งสองชั้นนะ
อืม
อืมกกตกับสภาต้องมาตรวจสอบอืม
อืม
ไม่ไม่กกตกับศาลรัฐธรรมนูญ
อ่ะกับศาลรัฐธรรมนูญอืม
คือคือรัฐสภาไม่ไม่ได้ตรวจสอบความชอบด้วยรัฐธรรมนูญนะ
ค่ะ
ครับ
อืม
เป็นการ
ครับ
โหวตตามเสียงข้างมากนะครับ
ครับ
อ๋อใช่
โอเค
อ่ารอรุ้นกันต่อและกันช็อตต่อไปน่าจะมีอะไรรอรับอยู่เหมือนกัน
เอาละครับเอาละครับ มันไม่จบง่ายๆหรอกคุณไพบูลย์
<laughs> ไม่จบง่ายๆแน่ๆรออยู่
ยังมี
แต่แต่แต่ไม่ยุ่งนะไม่ไม่ไม่มีอะไรวุ่นวายนะฮะไม่มีอะไรวุ่นวาย
อ๋อไม่วุ่นวายนะคะเดี๋ยวจบได้ใช่ไหมเดี๋ยวจบได้
ฮะเป็นเป็นเรื่องเป็นไปตามกระบวนการไปเรื่อยๆนะ
โอเค
อ๋อ
ฮะตามรัฐธรรมนูญ
โอเค
เดินตาม
นะฮะ
โอเค
step ไปค่ะ
ครับขอบพระคุณมากครับ
นะเดินตามรัฐธรรมนูญนะครับ
อ๋อค่ะ
ขอบพระคุณมากครับ
ใช่ครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ครับด้วยความยินดีครับ
คุณไพบูลย์นิติตะวันค่ะรองหัวหน้าพรรคพปชรค่ะ
ครับ โดดเดี่ยวผู้น่ารัก
อืมแต่ก็ยังยืนยันนะยายจุดยืนนะถามถึงชั่วโมงนี้นาทีนี้ก็ยังยืนยันว่าหารห้าร้อยถูกหลักตามกฎหมาย เออ ถูกหลักตามกฎหมายก็ยึดตามกฎหมายนิติกฎหมายไงอืม